สนับสนุนโดยแอลลีน มอฟแม็ก
All New Isuzu D-Max
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ค่ะ แน่นอนเดี๋ยววันนี้นะคะกำลังขับรถเตรียมตัวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปลิ้นติดโปรกันว่าร้านไหนอร่อยกันบ้าง ต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดจริงๆ เส้นทางก็ง่ายๆค่ะ ขับข้ามสะพานพระรามเก้านะคะ แล้วก็จะมาเจอพระรามสองจากนั้นก็ขับตรงไปตลอดเลย จะเป็นเส้นของบางขุนเทียนค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดจริงๆอืมคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงคะนั่งสบายไหมคะ บอกเลย นั่งสบาย ไปไหนให้ระยะทางไกลก็รู้สึกใกล้ค่ะ เพราะว่านี่คือ Isuzu D-Max Highlander ค่ะ ลงจากรถก็มาลงเรือต่อเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะลงเรือล่องไปดูหลักกิโลเมตร ซึ่งต้องบอกว่าหลักกิโลเมตรเนี่ยตั้งอยู่กลางน้ำและฝั่งซ้ายมือของดิฉัน ทางนี้คือสมุทรปราการ ฝั่งขวามือของดิฉัน นี่คือสมุทรสาครค่ะ เราอยู่กลางลำน้ำแสดงว่าเราต้องเลือกว่าจะไปซ้ายดีหรือขวาดี อ้าว ตอนนี้เลือกแล้วค่ะ จะตรงไปตรงกลางอย่างนั้นแหละ เพราะว่าหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า รอเราอยู่ข้างหน้า จะไปวนเรือดิฟเรือรอบหลักกิโลเมตร แล้ววนกลับมากินข้าวให้อร่อยมีความสุข <laughs> โอ้โห ขนตาแทบหลุดหมดนะคะ กระพือมากับลมนะคะ นี่คือ Bangkok Seaview พาร์ทเก่าที่ฉันเคยมาทานร้านนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปกินนะคะ ร้านใหม่อยู่บนฝั่ง แต่ที่ยังอยู่ยังยืนยงคือเสาหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า ปักอยู่กลางอ่าวไทยตรงนั้นค่ะ ต้องบอกว่าเดิมทีพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแผ่นดินนะคะ เป็นพื้นดินที่เขาสามารถจะปักเขตได้ แต่ตอนนี้น้ำทะเลเขาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหลักเขตกลายไปอยู่กลางทะเลแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราจะสามารถมาดูได้ แล้วก็เล่าให้ลูกหลานเราฟังว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นมาอย่างไรนะคะยังไม่มีคนเราก็ไปไม่ได้
อ้า พี่ท็อป
อ้าวโอ้นุ้ย
พี่ท็อปสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า เป็นยังไงมั่งพี่นุ๊ก
พี่ท็อป
น้องเป็นยังไง เห็นบอกไม่ค่อยสบายอ่ะ พี่ไม่นึกว่าเจอแล้วจะสดใสขนาดนี้นะเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ก็แบบว่าฟิตร่างกายกลับมาทำงานลุยงานเหมือนเดิมค่ะค่ะ
ขออนุญาตถามคือโรคที่เป็นคือมะเร็ง
ยินดีเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ไทรอยด์เหรอ
เป็นมะเร็งไทรอยด์แล้วก็ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองประมาณสิบเจ็ดจุด
เฮ้ยน้อง แล้วอย่างนี้หมอบอกไหมคะว่ามันเป็นขั้นที่เท่าไหร่
ถ้ามะเร็งไทรอยด์อะค่ะมันจะไม่เหมือนมะเร็งอื่นๆถ้าสมมติว่าเราเป็นตอนอายุน้อยๆเนี่ยค่ะเขาก็จะจัดให้เราอยู่ที่ stage หนึ่ง
คุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าป่วยกายแต่ใจไม่ป่วยเลยแววตาหรือวิธีการพูดถึงโรคของเธอเหมือนกับพูดถึงเพื่อนสนิทหรืออะไรที่มันไม่ได้
นั่นไงหนูบอกใครนะตอนที่แบบคนถามว่าเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรฉันเป็นมะเร็งนิดหน่อย
โอ้ใจน้องสุดยอดเลยนี่ขนาดตัวเองป่วยยังไปเยี่ยมเพื่อนน่ะที่ออกข่าวมาอุ้ยอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยนุกน่ารักมากเราเองก็ไม่สบายไปเยี่ยมนิ้งนิ้งว่าไงบ้าง
คือมันเป็นคำพูดที่มองแค่ตาค่ะพี่ท็อป
รู้กันเนาะ
ใช่ค่ะคือมองตาพี่นิ้งแล้วมันก็เหมือนพี่นิ้งก็มีคำพูดเป็นร้อยอะค่ะที่ที่มันอยู่ในสายตาเป็น moment ที่เราแทบไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะแล้ว ไอเดียคุณสมชายนะคะเรื่องร้องเพลงเนี่ยพอไปเยี่ยมพี่นิ้งพี่เต๋าก็เลยบอกงั้นเพลงนี้พี่ร้องให้นิ้งเนาะเราไปร้องให้นิ้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะให้นิ้งคนเดียวนะ สู้ๆนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ที่วันหนึ่งเติบโตมาเนอะยังพี่ก็ยังเห็นพวกน้องเป็นเด็กๆอยู่เลยเนอะเราก็ต้องเจอหมดอะเกิดมาเติบโตแก่ป่วยไข้
เกิดแก่เจ็บตาย ค่ะแก่ไม่เอาได้ไหมคะ
แต่ความรัก เออแก่มาอยู่ที่พี่ <laughs> อะไรก็ตามนะมันไม่สามารถจะทำให้ความสัมพันธ์หรือมิตรภาพอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเลยยังน่ารักกันเหมือนเดิมเลยลูกชายน้องอะพี่ได้ยินมา
เอาเหรอ ค่ะ
เขาบอกว่าลูกน้องนี่ไม่กินเนื้อสัตว์อย่างอาหารทะเลอะไรกินไหม
อ๋อ คือจริงๆอะค่ะน้องปาแปงคนที่สองเนี่ยต้องบอกว่าตอนเขาเกิดมาเขาชอบทานพวก
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์เหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยทานผักคือตอนอายุสิบสองเนี่ยอยู่ๆเขาก็เริ่มเปลี่ยนคือเขาก็บอกว่าแม่ผมตัดสินใจแล้วผมจะไม่กินเนื้อสัตว์นะเขาว่าบอกว่าเขามีสามเหตุผลเหตุผลแรกก็คือเขาเขารู้สึกว่ามนุษย์เราอยู่ในโลกนี้ด้วยกันไม่เบียดเบียนกันได้อย่างที่สองคือเขาบอกว่าเรื่องสุขภาพคือเนื้อสัตว์มันมันมีโอกาสเสี่ยงให้เป็นมะเร็ง
อ๋อ
<laughs> ซึ่งตอนนั้นแม่ยังไม่รู้ตัว <laughs> อย่างที่สามก็คือเขาบอกว่าปศุสัตว์เนี่ยมันทำให้เกิดโลกร้อน
สามคือ ตายแล้วต้องบอกว่าเป็นเด็กที่รักโลกแล้วก็เป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อมดีจริงๆเลยเนาะ
คิดเยอะ ค่ะ
น้องน้องร้อนไหม
ร้อนค่ะแต่ว่ามีเรื่องจะให้พี่ท็อปรบกวนชิมอาหารก่อนค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาชิมร้านนี้นะคะเราจะดูซิว่าทอดมันกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
ดูซิว่าเราจะให้ดาวกันสักเท่าไหร่อ่ะน้องลองเลย อืม
อืม
ข้างนอกกรอบแล้วข้างในนุ่มอร่อยแต่ไม่ได้นุ่มแบบเนื้อเละนะนุ่มแบบเนื้อมันเด้งอ่ะ
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นเนาะทอดมันกุ้งอ่ะในใจนุกให้เท่าไหร่
ให้ห้าเลยค่ะ
โอ้โห ตรงใจพี่ก็ให้ห้าดาวอืมทอดมันกุ้งร้านนี้นะคะบอกเลยค่ะห้าดาวจริงๆอุ้ยเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าแค่ออเดิร์ฟนะเป็นกุ้ง Bangkok Seaview เนี่ยมีอาหารทะเลเยอะแยะมากมายแต่วันนี้จะเป็นขบวนพาเหรดในการกินกุ้งค่ะน้อง
โอ้ยโชคดีมากเลย
น้องชอบใช่ไหม
ชอบมากค่ะ
มีหลายกุ้งเลยรออยู่ข้างในมีเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรต่างๆไปกันค่ะน้องนุกค่ะ
ค่ะ
ลิ้นติดโปร Goติดดาว ลิ้นติดโปร Goติดดาว
สนับสนุนโดย วีโก วาย หกหนึ่ง วีโก สมาร์ทโฟน
น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลและน้ำพริกเผาไทยไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
เคล็ดลับมือโปรมาถึงแล้วนะคะช่วงนี้จะแนะนำวิธีการในการที่เราจะมาย่างกุ้งหรือว่าเผากุ้งให้อร่อยเหมือนเราไปกินที่ร้านซีฟู้ดเลยแนะนำตัวหน่อยน้องอะไรครับ
อ่าชื่อกาโต้ครับ
น้องกาโต้นะสวัสดีนะคะกาโต
ครับ สวัสดีครั้บ
เริ่มตั้งแต่การเตรียมกุ้งกันเลยนะคะกุ้งอันนี้สดมากค่ะวิธีสังเกตก็คือดูสีของเขานี่โอ้โห
ครับ ใช่ครับ ใช่
ฟ้ายังฟ้าอยู่นะคะ
เราก็จะไล่ผ่าไปฮะครับ
เราต้องไล่เริ่มผ่าจากส่วนหัวนะคะ
ใช่ครับเพื่อให้ความเรียบร้อยนะฮะเราก็ต้องตัดส่วนขาออกแล้วก็บีนี่ออกมาครับ
แบะออกมาเนาะ
แบะออกมาใช่
การจะตั้งไฟก็ต้องไม่แรงมากด้วยเนาะเนี่ยไฟก็จะไม่ได้โอ้
ใช่ครับต้องต้องกะให้พอดี
เสร็จแล้ว
ครับ ก็นำฝามาครอบเพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึงกันทั้งหมดฮะ
โอ้เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะรอทั้งหมดกี่นาทีคะ
ใช่ ประมาณใช้เวลาประมาณสามนาที
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูซิจิ้มแล้วเนื้อกุ้งเด้งขนาดไหนโอ้โหเด้งจริงๆด้วยกาโต้อีกหนึ่งเคล็ดลับนะอันนี้พี่เอามาฝากกาโต้นะ
ครับ ครับผม
วิธีการที่จะกินนะคะกุ้งเผาให้อร่อยอีกหนึ่งวิธีมันอยู่ที่น้ำจิ้มเคล็ดลับนี้สำคัญเลยอยากจะให้ลองอันนี้นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่ประนอม
อืม
อุ้ยเด็ดมากๆ อื
ไงฮะ
มอร่อยขึ้นเหลาเลยแหละ
อืม
ต้องบอกว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดของแม่ประนอมนี่คือที่สุดเลยจริงๆนะคะเอาเป็นว่าพี่ขอมอบ gift set จากแม่ประนอมนะคะให้กาโต้เอาไว้เลยนะคะเผื่อเอาไว้ใช้ที่ร้าน
ได้ฮะ ได้ครับได้
มื้อใหญ่วันนี้นะคะพาหลานมาทานอาหารทะเลที่นี่เขาบอกที่นี่อาหารทะเลสดมากแนะนำหน่อยค่ะมีเมนูอะไรบ้างคะ
อืม อ๋อแน่นอนเลยครับ ก็อันนี้เมนูแรกนะครับเป็นกุ้งสะดุ้งวิวเป็นเมนูยอดฮิตประจำร้านเลยก็คือเมนูเนี้ยเนี่ยจะมีความพิถีพิถันตรงที่เราทำพริกกับกระเทียมเนี่ยเราหั่นมือไม่ได้ใช้การตำเพื่อให้รสชาติมันเข้าถึง
อ๋อ ดูความสดนะคะเนื้อแดงอย่างนี้เลยเนื้อออกเป็นสีส้มเสร็จแล้วก็จิ้มกระเทียมอย่างที่นุกบอก กุ้งสะดุ้งนี่บอกเลยว่าคาดหวังว่าจะเผ็ดแซ่บนะแต่ไม่ถึงขั้นว่าสะดุ้งแบบฮาลือโหดฮาลือหันนะทานได้เรื่อยๆไฟไม่ลวกปากน้องให้เท่าไหร่
พวกน้องก็ให้ห้าอยู่นะคะ
ต่อไปเป็นอ่าฉู่ฉี่กุ้งครับเครื่องแกงนี่เราก็ทำการปรุงเองเช่นเดียวกัน ครับก็คือเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
อันนี้นุกให้แค่สี่ พี่ก็ให้สี่
ต่อไปนะฮะจะเป็นปูผัดผงกะหรี่สูตรโบราณครับสูตรโบราณในที่นี้ก็คือร้านเราเนี่ยจะไม่ใส่ไข่
ยังไงอ่ะ ได้เท่าไหร่ครับห้าไหมห้าดาว
ห้าอยู่แล้วครับอร่อยขนาดนี้ครับ
โอ้โห อร่อยขนาดนี้ปีโป้ให้ห้าดาวเลย ความสดความอร่อยของร้านนี้นี่ไม่ต้องพูดถึง ก่อนจะให้กาโต้ไปนะคะช่วยฝากร้านหน่อยว่าร้านนี้ใครจะมายังไงโทรจองได้เบอร์ไหน
ครับ ร้าน Bangkok Seaview ซีฟู้ดนะครับก็สามารถมาได้จากทางชายทะเลบางขุนเทียนนะครับตรงเข้ามาสุดทางเลยก็จะเจอร้านเราเลยเบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สี่ สาม ห้า เก้า ห้าครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
บ้านนุกนี่นะถ้าเกิดเจอกันครบๆสงสัยวุ่นวายน่าดูเพราะลูกสาม
เรียกว่าวุ่นวายมาก
จริงหรือเปล่าแล้วทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอะ
ก็ต้องแบบว่าออกกำลังกายสิคะพี่ท็อปเพราะแต่ละคนผู้ชายหมดเลยค่ะ
แล้วปีโป้ปีโป้ออกกำลังบ้างไหมครับ
ก็มีบ้าง
มีบ้างนิดหน่อยครับเล็กน้อยครับ
เล็กน้อย คือจริงๆเราก็ทำมาหมดนะคะพี่ท็อปค่ะ โอ้โห extreme ไปจนถึงแบบว่าสูงสุดสู่สามัญเลยค่ะ
Extreme
อืม
อย่างของนุกเนี่ยนุกต้องบอกว่าเราขอแค่ว่าหนึ่งมีรูปร่างที่ดีอย่างที่เราอยากได้ใช่ไหมคะสองมีสุขภาพที่ดีสามต้องทำให้ชีวิตเราง่าย
เออใช่ อืม
คือไม่ใช่แบบออกกำลังกายมีอยู่ช่วงนึงที่ปีนผ้าค่ะก็ใช้ชีวิตอยู่กับการปีนผ้างานการแทบไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเรามีโกอยู่แค่นี้แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ตอบโจทย์เราสุดท้ายอ่ะเราก็เลยรู้ว่าสุขภาพที่ดีรูปร่างที่ดีต้องสร้างด้วยตัวเอง
อืม
พอวันนี้เนี่ยเราถึงได้เคล็ดลับเลยค่ะว่าสิ่งที่ตอบโจทย์เรามากที่สุดก็คืออันนี้เลยค่ะ Fit Now ค่ะ
อืม พี่เคยเห็นนุกเล่นแล้ว
อ่า
เคยเห็นหลายครั้งแล้วอ๋อถึงว่าคงรูปร่างเอาไว้ดีมากเลยฟิตนาวนี่สะดวกกับชีวิตนุกยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่พี่ท็อปก็ทราบดีอยู่ว่านุกเนี่ยป่วย
เออนุกก็ป่วยอะ
ใช่ค่ะป่วยแล้วก็มีการผ่าตัดแต่ต้องบอกว่าฟื้นตัวเร็วมากๆนะคะแล้วคุณหมอเนี่ยถึงขั้นชมเลยว่าอุ๊ยตายทำไมคนไข้ฟื้นตัวเร็วขนาดนี้ทำงานต่อได้เลยนะคะต้องบอกว่านี่คือพื้นฐานที่ดีคือเราดูแลตัวเองมาอย่างดีนะคะ
อืม เออ ยอดเลยอะ อืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะ Fit Now ยังช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อถ้าเราเล่นเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
burn ไขมันก็ได้นุกต้องบอกเลยว่านุกใช้ Fit Now เนี่ยนะคะในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะเล่นแค่วันละสิบนาทีเท่านั้นพี่ท็อปคะแต่ให้เล่นเป็นประจำทุกวันนะคะวันละแค่สิบนาทีจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ
อุ๊ยแค่สิบนาทีเองเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่า Fit Now เนี่ยไม่มีในเรื่องของแรงกระแทกนะคะเพราะเขาใช้แรงต้านในการที่จะทำให้เราออกกำลังกายได้และเขาสามารถยืดได้ถึงหมื่นกว่าครั้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของอายุการใช้งานค่ะพี่ท็อป
อืม อืม ค่ะ โอ้โห อ่ะวัยพี่อะพี่ก็ห้าสิบสองแล้วนะ
ค่ะ
หรืออายุเยอะกว่าพี่ขึ้นไปนี่เล่นได้ไหมครับผู้สูงอายุทั้งหลาย
โอ้โหพี่ท็อปค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าห้าสิบสองเนี่ยตรงโจทย์กับพี่ลูกศรเลยค่ะ
อายพี่ลูกศรมากเลยอะ
พี่ลูกศรเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากเป๊ะมากดูจากในรูปนะคะ
เป๊ะมากสวยมากเขาเล่นฟิตนาวเหรอ
ใช่ค่ะเล่น Fit Now มาระยะหนึ่งต้องบอกว่าพี่ลูกศรเนี่ยเป็นคนที่
เหรอ
คัดสรรเลือกของที่จะมาดูแลตัวเองแล้วก็ห่วงในเรื่องของรูปร่างมากนะคะอย่างที่เห็นในรูปเนี่ยต้องบอกว่าหุ่นเนี่ยดีดีกว่านุกอีกอะ
ดีมากเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วไม่พอค่ะที่พี่ท็อปถามว่ามากกว่าพี่ลูกศรมากกว่าห้าสิบสองเล่นได้ไหมคุณแม่พี่ลูกศรค่ะ
อุ้ย
จริงๆแล้วเก้าสิบสองแล้วค่ะ
คุณแม่พี่ลูกศร เก้าสิบสองแล้วเหรอ
ค่ะแต่ว่าเก้าสิบสองเนี่ยพี่ท็อปขาจะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อ่พี่ลูกศรก็เอาฟิตนาวไปให้คุณแม่เล่น
ใช อ๋อแกก็เลย เอาช่วยกันเล่นกับคุณแม่เป็นยังไง
ปรากฏว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วยังมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่ท็อปขาพวกออฟฟิศซินโดรมอันนี้ต้องบอกว่าแนะนำเลยคุณโก้ธีรศักดิ์นี่เป็นหนึ่งในนั้นบางทีนั่งทำงานนานๆแล้วประเด็นคือคุณโก้ขี้เกียจออกกำลังกายมากค่ะพี่ท็อปเราทำไงรู้ไหมคะให้ฟิตนาวไปเล่นแล้วบอกเขาว่าโจทย์คือเล่นวันละสิบนาทีเท่านั้น
นั่งหน้าคอมเนาะ เออฉันไม่ขอเธอเยอะ
แต่ใช่แต่เล่นทุกวัน
อืม
สิบนาทีปรากฏว่าธีรศักดิ์พอเห็นว่าสิบนาทีปุ๊บตาลุกวาวเลยค่ะอุ๊ยมันง่ายฉันต้องทำได้ปรากฏว่าเขาลดไปเกือบยี่สิบโลหลายๆคนก็คงจะสนใจนะคะเอาเป็นว่าใครก็ตามนะคะที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมันส่วนเกินสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะจุดหรือทั้งตัวก็ได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากๆนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเฉพาะสิบเก้าสายแรกนะคะเหลือเพียงแค่
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วไม่พอค่ะสิบเก้าสายแรกได้อะไรอีกคะแถมให้ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
และแถมให้อีกค่ะ
เดี๋ยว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 สามเลยเหรอ
ใช่ค่ะทั้งหมดเนี่ยหลักหมื่นนะคะ หมื่นสี่พัน กว่าบาทแต่วันนี้เนี่ยนะคะลดให้เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตกคลาสหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองแต่ต้องรีบโทรมานะคะที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ
อุ้ยพี่จะหุ้นกับเพื่อนซื้อเลยนะเอาโปรโมชั่นนี้ได้สามกล่องได้สามคนน้องแต่มันเล่นยากไหม
สามกล่องเลยใช่ไหมคะ ค่ะ โอ้ยพี่ท็อปขาเล่นง่ายมากค่ะเอาเป็นว่าถ้ากลัวว่าเล่นยากเดี๋ยวแถมให้ไปอีกค่ะสามเล่มตรงนี้อ่ะหนึ่งสอง
โอ้น่ารัก เออเลิศ
สามนะคะอันนี้ดียังไงคะเปิดเลยค่ะถ้าเกิดอยากลดสัดส่วนนะคะบริเวณไหนจุดไหนนะคะเราแถมเลยค่ะคู่มือเคล็ดลับระเบิดไขมันฟิตเก้าจุดนะคะอย่างเนี้ยเขาบอกเลยว่า
อุ๊ย
ลดส่วนเกินรอบอกไม่ปิ้นฟิตเปียคือใครที่มีหนอกหลัง
อุ๊ยพี่
นะคะสามารถเก็บหนอกได้เลยค่ะตามท่าเลยค่ะมีขาหนีบด้วยนะคะลดขาหนีบลดได้ทุกอย่างนะคะ
อุ้ยขาหนีบอุ้ยเลิศน่ะ
สร้างซิกแพคมีหมดเลยค่ะเปิดเปิดได้เลยค่ะ
เหรอคะ โทรมาเลยค่ะศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หก
ให้ห้านาทีสุดท้ายนี้เลยค่ะพี่ท็อป
เอาคุณนุกให้แล้ว
ค่ะทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยราคาจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทลดให้ไปเลยเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะรีบยกโทรศัพท์นะคะแล้วโทรมาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ แอท ฟิตนาวทีวี ค่ะส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางได้นะคะรูดบัตรได้โอนเงินก่อนก็ได้นะคะสั่งจองสิทธิ์ก็ได้ตกชิ้นละเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
โอ้คุ้มมากเลยอ่ะ
พี่ท็อป เล่นแค่ปีเดียวแล้วโยนทิ้งยังคุ้มเลยอะ
โอ้
ย้ำอีกครั้งหนึ่งหุ่นที่ดีสุขภาพที่ดี คุณสร้างได้ด้วยตัวเองเท่านั้น ต้องรีบโทรมานะคะที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ
ขอให้นุกเนี่ยก้าวข้ามไปไม่ว่าจะเป็นการรักษาหรือว่าการต้องปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องชีวิตใหม่ของเราเนาะ
ค่ะ
สู้ให้ได้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องนุกนะแข็งแรงนะคะเออดีนุกเอางี้พี่จะชวนนุกไปงานลิ้นติดโปรแฟร์
ค่ะ
สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะจะรวมร้านอาหารอร่อยเด็ดๆแล้วก็จะมีร้านวีแกนสำหรับลูกเล็กด้วยนะถ้าเกิดอยากรู้ว่ามีร้านอะไรกันบ้างนะคะเรามีตัวอย่างร้านอร่อยเข้ามาในช่วงนี้ค่ะติดตามได้เลยค่ะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว
ใครพลาดงานนี้ถือว่าอดกินของอร่อยของเด็ดนะคะ
โอ้โห
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
มิลินดา
ช่วงลิ้นติดโปร Non-Stop Shop Star Market คุณผู้ชมนะคะที่อยากจะรู้ว่างานลิ้นติดโปรแฟร์ของเราเนี่ยมีร้านอาหารเด็ดร้านอาหารดังแล้วก็ของอร่อยมาอะไรมาบ้างคุณก้องเตรียมมาแล้ว
โอ้ อืม นี่เลยวันนี้เตรียมมาเลยนะคะบอกก่อนว่าใครพลาดงานนี้ถือว่าอดกินของอร่อยของเด็ดนะคะต้องไปกันเลยที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะคะ
โอ้โห
สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะคะอย่างแรกคุณท็อปครัวจันทมาศ
ตรงหน้าเรานี่นะคะเป็นซี่โครงหมูอบค่ะซึ่งซอสที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะเป็นซอสต้นตำรับซึ่ง
ชนะเลิศคุณอันดับหนึ่งของการประกวดนะคะซอสนานาชาติด้วยไม่พอคุณท็อปอันนี้ค่ะเนื้อเค็มต้มกะทิโบราณ
ใช่ อืม เคยได้ยินมานานแล้วนะคะเนื้อเค็มต้มกะทิแต่ว่าหาทานยากจริงๆเพราะว่าขั้นตอนวิธีในการทำเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆ
เนื้อเค็มต้มกะทินะคะเป็นแบบอาหารโบราณซึ่งหาทานยากมากๆก็มีขายในงานเรานะคะลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่หนึ่งด้วย
โอ้ย
โอ้โหเป็นไงคะ
อือหือ หอมมากเลยอ่ะ
มาอีกค่ะอีกหนึ่งเมนูอันนั้นริมสุดนั่นเลยค่ะคุณท็อปขา
อันนี้ก็เด็ดอันนี้เขาบอกว่า
อันนี้เด็ดมาก
ได้รางวัลเลยนะ
เป็นเนื้อของปลาดุกกรอบไร้ก้างผัดเผ็ดนะคะ
อือหือ
รสชาติเนี่ยคุณท็อปบอกโอ้โหมันกลมกล่อมมากเลยไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสยิ่งถ้าเกิดอยู่ในตู้เย็นนะคะยิ่งกรอบยิ่งอยู่นานอร่อยรสชิม
ดูนะฮะนี่เขาบอกว่าไร้ก้างนะฮะ
อืม
ฟังเสียง
อืม
อืมอืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อันต่อไปพลาดไม่ได้อันนี้บอกก่อนนะคะว่ามาจากซ้งเสรีทองค่ะเป็นลูกชิ้นปลาเนื้อปลาสดๆ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแป้งไม่มีสารกันบูดนะคะและน้ำจิ้มของเนี่ยคุณท็อปเป็นน้ำจิ้มที่ว่าสูตรเลิศมากมาจากมะนาวแท้ๆไม่ใช่มะนาวเทียมค่ะ
ติดอ่ะอร่อยมาก
อืม ไปต่อค่ะพิมพิลาหมี่กรอบอันนี้บอกก่อนคุณท็อปมาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำหมี่กรอบด้วยอะไรคุณท็อปรู้ไหม
แค่แล้ว ทำจากมะม่วงหาวมะนาวโห
เจ้าเดียวและเจ้าแรกในโลกนี่มือด้วยค่ะ
นี่เขามีลูกมีเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโหด้วยนะ
นี่นี่นี่นะคะนี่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 
<laughs> อืมอร่อย
นี่ก็มีขายในงานเราเหมือนกันนะคะไปหากินในงานได้เลยนะ
มีให้เลือกนะคะทั้งสองรสมากกว่าสองรสด้วย
มาต่อฮะเป็นปลาส้มปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างคุณท็อปขา
ค่ะ หลายคนเนี่ยชอบทานปลาส้มแล้วก็มีปัญหาเรื่องบางทีแบบว่าอุ๊ยก้างติดคอมั่งหรือบางทีก็แบบว่าเผ็ดรสชาติจัดเกินไปต้องเจอเจ้านี้
อืม อ่ะ อ่ะ เป็นของเด็ดประจำเมืองกำแพงเพชร
ใช่ค่ะ
บอกก่อนนะคะของเขาเนี่ยรสมากเลย
เขาใช้ปลานวลจันทร์รู้จักหรือเปล่า
รู้จักสิคะ
พระจันทร์ขึ้นปุ๊บลอยตัวขึ้นมา
อ้าว แล้วบอกก่อนนะคะของเขาเนี่ยไม่มีก้างและของเขานี่ที่สำคัญสุดมากคุณผู้ชมค่ะเอาคลุกเคล้ากับแป้ง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเวลามาทอดนี่นะก็จะอร่อยดีคุณท็อปลองดูค่ะลองดูค่ะ
ดิฉันจะหังหาชิ้นนี้อุ้ยกำลังดี
แป้งก็ไม่หนาเกินไปกำลังบางแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปกำลังกลมกล่อมค่ะ
ใช่ อือหือ
เป็นไงคะคุณท็อป
มันรสมากเลยอ่ะคุณก้องมันรสจริงๆคือไม่ใช่ว่าแบบบางที่นะเขาจะไปคลุกแป้งแล้วมันหนาเกินอันนี้เขาแบบเหมือนคลุกแห้งอ่ะคลุกข้างล่างก่อนแล้วค่อยเอามาทอดอ่ะเพราะนั้นแป้งมันจะไม่เยอะเกินรสมากเลยอ่ะอืม
อิ่ม อืม ดีนะ
อืม
อันนี้นะคะของร้านปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างนะคะดิฉันบอกก่อนนะในงานเราลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่หนึ่งเนี่ยฉันว่าต้องอิ่ม
จุก
จุกเพราะว่านี้ค่ะศรีจันทร์ซีฟู้ดค่ะคุณฮะ
คุณก้องศรีจันทร์ซีฟู้ดนี่เขาคัดของใหม่มาของนี่เขาขึ้นสะพานปลาสดๆมาจากมหาชัยดิ่งพุ่งตรงมาเลยนะปกติเราไปทานนี่นะคะหอยนางรมนี่ตัวละหลักร้อยขึ้นศรีจันทร์ซีฟู้ดนำมาที่งานของเราราคาตัวละเพียงเก้าสิบบาทเท่านั้น
อ่า
โอ้ยตกใจเก้าสิบ
เท่าไหร่ไหมคะ เก้าสิบบาทนี่ค่ะตัวเป็นฝ่ามือเลยนะคะคุณขา
ค่ะ
สดๆนะคะมาเลยนะคะแล้วบอกก่อนว่าร้านศรีจันทร์ซีฟู้ดเนี่ยเขามีประวัติยาวนานมาถึงยี่สิบปีคุณท็อป
ใช่ใช่
ยี่สิบปีที่เขาอยู่ในวงการซีฟู้ดมาค่ะคุณท็อปค่ะ
ค่ะ
ลองกินค่ะ
วงการซีฟู้ดมันต้องอย่างนี้ค่ะมันต้องอย่างนี
คือไปเจ้อน้ำจิ้มแบบว่า
เออหลงหลงเหลงเหลงโอ
กะลัวกะลัวเนี่ยไม่ไหวนะคะ
้ ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ไม่ดูค่ะพริกเพิกโอ้โห
โอ้โหอัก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 ค่ะ
คุณดูตัว
ฉันจะลองตักใส่ช้อน
อื
คุณดูคุณดูนะคะ
ม very good
อืออร่อยมาก
การันตีว่ากรึบ
เยี่ยมเลยค่ะ
อันนี้ก็เยี่ยมไม่แพ้กัน
อันนี้เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลา
โอ้โหคุณดูแต่ละตัวนี่ในงานนะฮะจะมีปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยนะตัวใหญ่สดใหม่มานี่นี่มาขายทุกวัน
เอาเอาเทียบกับหน้า ค่ะ
ซื้อกลับบ้านไปทำให้ผัวให้เมียกินสบายไม่แค่นี้คุณท็อป
ทำ บะจา
บ้าจาง
ง
บ้าจางนี่คุณดูคุณดูไข่ไข่เค็มสองฟอง double ไข่
ค่ะ
double ไข่ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาแบบจริงๆดิฉันว่ามีเนื้อข้าวอยู่น่าจะน้อยกว่าหน้าค่ะ
โอ้ย อืม
หน้าเยอะมากอ๋อ
นี่ศรีจันทร์ซีฟู้ดมีขายในงานด้วยอ่ะไปต่อไปก่อนหอยจ้อปูทองเยาวราช
ค่ะ
ร้านนี้นะมีมากว่าห้าสิบปีบอกก่อนนะห้าสิบปีแห่งความอร่อยเขายังคงอยู่คุณท็อปขาหอยจ้อปูทองคุณดูปูเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆคุณท็อปดู
อ่า ใช่
ก้อนๆเขาบอกเขากำเนิดจากร้านเล็กๆนะคะย่านตลาดเยาวราชค่ะแล้วก็มาเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆจากหอยจ้อ ปูทองนี่แหละค่ะคุณ
แต่จะบอกว่าหอยจ้อปูทองเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆเพราะว่าเขามีสูตรลับของครอบครัวเขาอะนะคะสูตรของเครื่องเทศต่างๆที่เขาเอามาหมักหอยจ้อเนี่ยนะคะสุดๆจริงๆอย่างที่บอกว่าร้านจากเล็กๆแล้วอยู่มานานห้าสิบปีอยู่มาได้ขนาดนี้ขยายกิจการใหญ่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต้องแสดงว่าของเขาดีจริงอ้าวไปก่อนตลอดเลยกินอีกแล้ว
อืม ทำไมฮะ อืม
เป็นไงฮะ
แป้งบาง
อ่ะ
ตัวนี้อร่อย
อืมเดี๋ยวฉันจะกินแห้กึ้น นี่
ถ้ากินนี่มาจากกุ้ง
กุ้ง
กุ้งอะไรคุณรู้ไหม
กุ้งอะไรฮะ
ภาษาจีนชื่อกุ้งโกกครับ
อืมชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะฮะอร่อยมากเลยคุณก้อง
อืม คุณเนี่ย บอกก่อนนะเจ้าอื่นเขาใส่นะเขาใส่มันหมู
เออเออ
แต่นี่ไม่ใช่
ใส่ไม่เยอะเขาใส่นิดเดียว
เอาปลาหมึกเอาปลาหมึกเอาปลาหมึก
อ๋อมันกรึบปลาหมึกเหรอ
กรึบปลาหมึก
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
กรึบ ในเวลากินอย่างนี้กรึบกรึบ
อ๋อโอ้ได้กลิ่นปลาหมึกหอมเลยค่ะ อือหือ
นี่
เด็ดนะคุณก้อง
ปูจ๋า
จ๋า
ปูจ๋าปูไม่ได้เรียกเธอนี่คืออาหารของเขาปูจ๋านี่คุณรู้ไหมว่าในงานขายยังไง
เท่าไหร่อ่ะ
สี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทโอ้ my god กำไรจะเหลือหรือนี่
เหรอ ในนั้นก็มีเนื้อปูด้วยนะฮะสุดๆเลยอ่ะอือหือสี่ถึงหนึ่งร้อยบาทเฉพาะในงานเราเท่านั้นนะคะ
อ๋ออื ม ค่ะแล้วซื้อกลับไปบ้านฟรีซเก็บได้ที่นะคะช่องฟรีซ
จะบอกว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดของเขาสามารถฟรีซเก็บเอาไว้ได้ถึงหนึ่งปีค่ะ
มาต่อนี้ค่ะคุณขาอันนี้ค่ะ Easy Banana เป็นของหวานมั้งคุณท็อปขาเค้กกล้วยหอม
ถือไว้ดีกว่า
สูตรสูตรนิ่งค่ะ
อะไรเขาเรียกว่านึ่ง
บอกไม่เห็น
สูตร
Easy Banana เป็นเค้กกล้วยหอม
สูตรนึ่ง
สูตรนึ่งค่ะ
ปกติเขาเอาไปอบไงนึ่งมาแล้วนี่ฉันชอบมากนี่
อันนี้คุณกินไส้เนื้อหน้าหน้าอะไรคะ
อืมเนี่ยเล็งมาตั้งแต่ตอนเดินแล้วล่ะหน้านี้ฉันชอบกินมาก
หน้าอะไรคะ
หน้าลูกชิด
โอ
อุ้ยนุ่มมากเล้ยคุณก้องอร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่เค้กกล้วยหอมคุณน็อปค่ะเขามีมี่ค่ะบราวนี่
อืม
dark choc เห็นว่าข้างหน้าก็มีท็อปปิ้งเยอะมากเลยแล้วเกิดคุณชอบถ้าคุณชอบอยากกินแบบที่เป็นเนื้อหนึบๆนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ
ฝัด ทำไงอะฮะ
ทำทำไงทำไงรู้ไหมคะคุณค่ะแช่เย็นไว้เป็นแบบ fudge นะคะคือเนื้อออกมาจะแบบหนุบ
แต่อยากจะให้ดูอันนี้ยังเลยค่ะ
ไหนคะเอาเดินเข้าไปค่ะ
นี่ ลามดูมันนุ่มมากลามเป็นชื่อตากล้องค่ะ เนี่ยนุ่มมากแล้วแบบ
อื ม
โอ้โหมันเด้งอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบระบบนึ่งค่ะระบบนึ่งอร่อย
โอ้ ค่ะ
อ้าวอร่อยมากเลยอ่ะ
บราวนี่ของเขานะคะบอกก่อนนะคะนอกจากเก็บรักษาตู้เย็นได้สองอาทิตย์แล้วถ้าแช่เย็นก็สามารถกินแบบหนึบๆได้
นี่อร่อยมากเลยอ่ะ อือหือ อือหือ ตอนเด็กๆ
อร่อยทั้งหมดนี้นะคะแค่ส่วนหนึ่งในงานจะมีถึงหนึ่งร้อยร้านค้าคุณท็อป
ใช่ค่ะ
ในงานมีหนึ่งร้อยร้านค้านะคะนี่แค่ส่วนเดียวค่ะแค่เจ็ดร้านค่ะแต่เดี๋ยวค่ะสัปดาห์หน้าก็จะเจออีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ของเราต้องยิ่งใหญ่และร้านอาหารดีๆนะคะคัดสรรแต่ร้านเด็ดๆร้านที่มีของอร่อยอร่อยมีชื่อเสียงมีความตั้งอกตั้งใจในการทำคิดสูตรมานะคะมาเจอกันที่งานเราค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าอย่าลืมนะคะสิบหกถึงยี่สิบกันยายนนี้ไม่มาแล้วเสียใจแน่นอนค่ะ
ตอนนี้แยกย้ายตัวใครตัวมันนะฮะ
โอเคค่ะเราไปหาของกินกันต่องั้นเจอกันใหม่นะคะกับรายการลิ้นติดโปรค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ เจอแล้วนะงั้นแบบอุ้ยอันนี้เดี๋ยวฉันต่อนี่เลย
เออเออ
บ๊ะจ่างฉันก็เอาอันนี้บ๊ะจ่างบ๊ะจ่าง